ราคาน้ำตาลโลกขยับทำไมราคาอ้อยไม่ขยับ คอสพลัส คุ้มทุนจริงหรือ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ bao chon ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกด กระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจากการที่ ตัดอ้อยในปีนี้นะครับ ตั้งแต่การปลูกอ้อยเป็นต้นมานะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยพบกับความยากลำบากในการประกอบอาชีพ การทำไร่อ้อย ตั้งแต่เริ่มปลูกที่ประสบภาวะภัยแล้ง ตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับ จนมาถึง ปลายฤดูกาลนะครับ ถึงฤดูกาลที่จะต้องตัดอ้อยส่งเข้าสู่ โรงงานน้ำตาลนะครับ ก็ประสบกับปัญหาความยากลำบาก ที่ทางรัฐมีมาตรการ ให้อ้อยไฟไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับสำหรับอ้อยไฟและอ้อยสดนะครับ ในอัตรา แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ ก็ประสบกับความยากลำบากเป็นอย่างมากในการหาแรงงานก็ยากนะครับ ประสบสภาวะ ที่ว่าสถานการณ์โควิดกำลังระบาดจึงหาแรงงานจากเพื่อนบ้านไม่ได้นะครับ ปีนี้จึงเป็นปีที่พี่น้องชาวไร่อ้อย ลำบากยากเข็นนะครับ แต่ราคาน้ำตาลโลกก็ขยับ พุ่งขึ้นถึง สิบห้า เซนถึง สิบหก เซนต่อปอนด์เลยทีเดียวนะครับ แต่ราคาน้ำตาลไม่ขึ้นเป็นเพราะเหตุใดนะครับ การออกมาตรการเรื่องลดการเผาก็ต้องมีการวางแนวทางรองรับว่าจะทำอย่างไรเมื่อต้องตัดอ้อยสดจะใช้แรงงานคนหรือเครื่องจักร และจะมีผลต่อต้นทุนการผลิตหรือไม่เท่าไร เช่นเดียวกับการที่มีมาตรการให้แบนสารเคมีพาราควอตทำให้เกษตรกรมีต้นทุนในการกำจัดวัชพืชสูงขึ้น จึงไม่มีสารเคมีอะไรมาทดแทน จะดำเนินการอย่างไรนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยก็ประสบความยากลำบากจากการแบนสารเคมีพาราควอตมาแล้วนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ ก็การลดอ้อยไฟนะครับ ลดการเผาเพื่อแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับ รัฐบาลควรปรับขึ้นราคารับซื้ออ้อย เพื่อจะให้คุ้มทุนของพี่น้องเกษตรกรหรือไม่นั้นนะครับ ทางโรงงานน้ำตาลก็มีความเห็นว่า ควรจะพิจารณาสองมุม การจะปรับราคาตามต้นทุนที่เพิ่มขึ้นของเกษตรกรด้านเดียวไม่ได้ ต้องพิจารณาราคาขายของโรงงานน้ำตาลอีกด้วยนั่นเองนะครับ จึงเป็นการประสบปัญหาของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ที่ราคาอ้อยไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาขายน้ำตาลในตลาดโลกนะครับ เพิ่มเป็น สิบห้าถึงสิบหก เซนต์ต่อปอนด์นะครับ แต่ราคาอ้อยก็ยังไม่ขยับเป็นเพราะ อัตรานะครับการแลกเปลี่ยน นะครับ การแลกเปลี่ยนเงินแข็งค่าไปมากทำให้รายได้จากส่งออกน้ำตาลที่คิดทอนกลับมาเป็นเงินบาทได้ราคาลดลง และยังต้องพึ่งพารายได้จากตลาดส่งออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเมื่อรายได้ไม่เพิ่มขึ้นจะปรับราคาขึ้นจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยาก เสมือนตอนนี้ชิ้นเค้กลดลงแต่ผู้ประกอบการกับชาวไร่ยังต้องแบ่งรายได้ในสัดส่วน เจ็ดสิบต่อ สามสิบ เท่าเดิมนั่นเอง ปีนี้โรงงาน เปิดหีบไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนคาดว่าปีนี้จะหีบหมดภายในกลางเดือนมีนาคมเพราะปริมาณอ้อยปีนี้น่าจะมีเพียงไม่ถึงเจ็ดสิบล้านตัน จากกำลังการผลิตสูงสุดของโรงงานที่รับอ้อยได้ หนึ่งจุดสอง ล้านตันต่อวันเป็นเวลาสี่เดือนหรือราว เก้าสิบหก ล้านตันซึ่งปริมาณอ้อยที่ลดลงมาจากหลายสาเหตุ มีทั้งการหันไปปลูกพืชอื่นที่มีราคาดีหรือมีความต้องการใช้มากกว่าเช่นข้าวโพดหรือมันสำปะหลังนั่นเองนะครับ การคิดคำนวณราคาอ้อย แบบคอสพลัส ที่ว่าคิดตามคำนวณต้นทุนคุ้มทุนคุ้มทุนจริงหรือไม่นะครับสำหรับการคิดคำนวณในราคาอ้อย เก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยมันคุ้มทุนกับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ทำอ้อยมาหรือเปล่าหรือว่าคุ้มทุนให้กับโรงงานน้ำตาล นั่นหรือไรนะครับสำหรับการคิดคำนวณให้คุ้มทุนนะครับ แถมพี่น้องชาวไร่อ้อยยังถูกหักอ้อยจากสิ่งเจือปน ยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยอีกสำหรับในการคิด คอสพลัสว่าคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนก็ คิดพิจารณาดูเอาเองนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ bao chon ก็นำสาระมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับก็ ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนะครับแต่ก็เห็นใจพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับเมื่อตัดสดแต่ก็ถูกโรงงานหักสิ่งเจือปนนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ